ท่านผู้ชมครับ
ครับ
มูลเหตุจูงใจ ที่ชินโจมาขับทางเรียบก็เกิดจากคนนี้เลย
ครับ
นะครับน้องไอเดียครับวันนั้นชินโจไปขับ ทางเรียบ แล้วไอเดียเจอชินโจย่ะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วตอนเข้าโค้งโค้งนั้นโค้งที่เท่าไหร่นะที่สนามไทยแลนด์
โค้งห้าครับ
ไอเดียปล่อยมือจ้ะ
ใช่ครับโบกมือ
แล้วโบก โบกมือให้ชินโจมาขับด้วยกันจ้ะ
ครับ
แล้ววันนั้น ทำให้ชินโจหลังจากกลับ จากสนามนั้นชินโจบอกว่าพี่ไอเดียชวนหนูมาขับหนูอยากขับ อันนี้จริงไหมชินโจ
ไม่รู้ก็เขาก็แต่งเรื่องเอง
อะไรนะ
เขาโบกมือให้เฉยๆให้คนในสนามวิบาก
อ่าเบอร์มือให้ใคร
ก็โบกมือให้น้องด้วยแล้วก็คนในสนามด้วย
อ่า แล้ววันนี้ชินโจก็มาขับแล้วนะครับ นี่ไอเดียชินโจอ่ามีเทคนิคในการ ยกตูดยังไงยกตูดยกตูดแล้วให้ตูดมาข้างหลังเหมือนพี่บอลดอนตูมอ่ะ มีเทคนิคยังไงบอกน้องนี่
ก็ เราถ้าเป็นรถร้อยห้าสิบพี่จะใช้เกียร์สองแต่ว่ามาให้เร็วที่สุดแล้วก็เราเบรกไปเลยเราไม่ต้องกลัวเราค่อย control เบรกเอา ลองดูอะค่อยๆค่อยๆแบบว่าเบรกแรกหนักก่อนค่อยๆค่อยๆ control เอา แล้วก็เราแต่เราต้องกำคลัตช์ด้วยนะตอนเราจะยกก่อนยกเพื่อให้รถมัน ให้มันเขาเรียกไงให้มันมี speed เร็วมากขึ้น
แล้วลองดูนะฝึก
เดี๋ยววันนี้ลองวันเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ลองฝึกดู
อ่าแล้วลองฝึกดู
เดี๋ยววันนี้ลองฝึกกัน
เอาให้ล้อพังเบรกพังไปเลย
<laughs> ได้
แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวสนามสามเสาร์อาทิตย์หน้าเนี่ยจะไปกันเจอที่บุรีรัมย์มีเทคนิคในการขับขี่ยังไงบอกน้องหน่อย
ก
เนื่องจากน้องไม่ได้จับรถเลย
็
ไปเรียนตอนนี้เรียนอย่างหนักนะเรียนเก่งด้วยนะ อ่า
ก็ให้น้องศึกษาคู่แข่งอย่างเดียวครับผมคิดว่าสิ่งเป็นสิ่งสำคัญครับ สำหรับรุ่นที่น้องแข่งอยู่ตอนนี้ ก็เรื่องการ fighting กับคู่แข่งแล้วก็เรื่องการอ่านลายของคู่แข่งครับแล้วก็เรื่อง เบรกลึกในจังหวะสองรอบสุดท้ายหรือว่ารอบสุดท้าย ตอนแซงโค้งสิบสองประมาณนั้น
ประมาณนี้
ครับ
ครับวันนี้วันนี้เดี๋ยวจะพา น้องขับหน่อยนะ
ได้ครับ
สอนไลน์น้องเพราะไม่ได้ขับนานแล้วตั้งเดือนหนึ่งแล้วตั้งแต่มาก็ไม่ได้ขับวันนี้
ได้ครับ
โอเค
ได้ครับ
แล้วก็ขอบคุณไอเดียนะครับที่ เคยขับวิบากด้วยกันนะแล้วก็พากันมาขับที่นี่แต่ว่าชินโจตอนนี้เน้นเรียนเป็นหลัก
ครับ
เรียนเก่งนะ เจ็ดคูณเจ็ดได้เท่าไหร่
<laughs>
โอเคเจ็ดเจ็ดโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากัน ถ่ายคลิปหน่อย